พี่ตีครับพี่มีเรื่องหรือพี่
ใครเกิดอะไรขึ้น นายอ่ะหัดทำตัวสุขุมหน่อยได้ไหมทำตัวลุกลี้ลุกลนตกลงมึงมีปัญหาหรือกูมีปัญหา
ผมครับพี่ผมมีปัญหา คือว่าผมมีเพื่อนสนิทคนหนึ่งครับ
โตจนหมาจะเลียตูดไม่ถึงอยู่แล้วมีอะไรอ่ะก็รีบพูดออกมา
เขาชอบมายืมเงินผมครับ
เฮ้ยเพื่อน กูยืมตังค์หน่อยดิเร็วกูรีบใช้
มีปัญหาอะไรหรือเปล่าวะ
เฮ้ยก็เพื่อนกูมาจากต่างจังหวัดไม่มีเงินละเสียบาทเรื่องนี้ทำให้กูไม่สบายใจมากเลยมึงให้กูยืมตังค์หน่อยดี
เดี๋ยวกูโอนให้
เออต้องงี้สิวะเพื่อนกันขอบใจมาก เฮ้ยเจเมื่อไหร่จะมาวะ
เฮ้ยเที่ยงแล้วน้องๆเลิกงานกันหมดยังเนี่ย
เฮ้ยเจ กูขอตังค์หน่อยดิ
ท็อปจะยืมเงินอีกแล้วเหรอครั้งที่แล้วที่ยืมไปยังไม่คืนเลยนะ
เฮ้ยก็กูเพิ่งเริ่มโปรเจกต์ใหม่เงินทุนก็ไม่มีแล้วเงินสำรองที่เก็บไว้ก็หมดเร็วมึงรีบโอนเงินให้กูหน่อย
กูก็ไม่ค่อยจะมีนะเว้ย
เออมีแค่ไหนก็แค่นั้นเพื่อนกัน
เดี๋ยวกูโอนให้
เออขอบใจมึงมากเว้ย
เฮ้ยโทรศัพท์มา
เฮ้ยเพื่อน มึงอยู่ไหนวะ
เพิ่งถึงบริษัทอะมีเรื่องอะไรอีกปะเนี่ย
โอ้เพื่อนรักจะเรื่องอะไรอ่ะก็โทรหามึงเรื่องเงินน่ะสิเออเดี๋ยวกูไปหา
เฮ้ยเอ้า วางมาแล้ว
มึงนี่มีปัญหาจริงๆไหนมึงพูดมาสิว่าเรื่องเนี้ยมึงจะจัดการยังไง
ผมไม่มีปัญญาดิพี่ผมถึงได้มาหาพี่อยากให้พี่ช่วยคิดหาวิธีหน่อย
แต่คนเราอ่ะบางทีอ่ะเราจะดูแค่ภายนอกอ่ะมันก็ไม่รู้หรอกว่าเขาเป็นคนยังไงเอางี้เดี๋ยวถ้าเขาถึงแล้วอ่ะพี่จะช่วยสแกนอีกทีนึงว่าเพื่อนคนนี้มันจริงใจหรือเปล่าคบได้ไหม ว่าแต่ เขาถึงไหนแล้ว
ผมว่าน่าจะใกล้ถึงแล้วครับนี่ก็สักพักหนึ่งแล้วนะพี่
มึงเร่งๆเขาหน่อย
อะไรนะครับ
เร่งๆเขาหน่อยบอกให้เขามาเร็วๆ ฝ่านายกับชายเข้ามาหาผมที่ห้องหน่อย เจมึงมานั่งนี่ เดี๋ยวถ้าเพื่อนมึงมา มึงไม่ต้องทำอะไรทั้งนั้นเดี๋ยวพี่จัดการเองเล่นตามที่พี่วางไว้
ครับบอสเรียกผมมามีอะไรเปล่าครับ ได้ครับบอสใช่ไป
โอ้โห รูปนี้น่าจะหลายแสนแน่เลยสวยจัง บริษัทก็ใหญ่โต โอ้โห เฮ้ยเจ บริษัทมึงสวยหรูจังวะ เฮ้ยทำอะไรกันอะมีแขกเหรอ
มึงไอ้ท็อปเพื่อนสนิทเจใช่ไหมมึงเข้ามานี่เลย
ใช่ครับมีอะไรเหรอครับ
เข้ามาก่อนสิ อ่ะเก้าอี้ นั่งก่อน นั่ง นี่เพื่อนรักมึงใช่ไหม มันอ่ะทำธุรกิจเจ๊ง กู้เงินจากกูไป ตอนเนี้ยบริษัทบ้านแล้วก็รถ มันโอนให้กูหมดแล้ว แต่มันอ่ะยังติดอยู่นิดนึง มึงว่ามึงจะจัดการยังไงดี
เฮ้ยเจ มึงไปทำอีท่าไหนวะแล้วตอนนี้มึงจะทำยังไง
นายเป็นเพื่อนสนิทเจไม่ใช่เหรอ ยอดอ่ะก็ไม่ได้เยอะ แค่นี้7 หลัก นายก็ช่วยมันไป เรื่องอ่ะก็จะได้จบ
อะไรนะ7 หลักจบอะไรจบนี่ผมยังไม่รู้เลยว่าคุณเป็นใครอ่ะคุณกับเจอ่ะเกี่ยวอะไรกับผมเรื่องนี้ผมจะไม่ยุ่ง
ไม่ใช่เรื่องของนายอย่างนั้นเหรอไอ้เจ เมื่อกี้มึงบอกกูใช่ไหมเพื่อนมึงคนนี้ใช่ไหมที่มึงบอกว่าติดเงินมึงอยู่หลายแสนอะ เงินเนี้ย ต้องจ่ายให้กูก่อน กูไม่สนว่ามึงสองคนอะจะเป็นหาอะไรกัน แต่ถ้ามึงติดตังกูแม้แต่บาทเดียวอะ มึงอย่าหวังว่าจะได้อยู่อย่างสงบ
เฮ้ยเจกูว่ามึงอ่ะต้องเคลียร์กับกูให้เข้าใจตรงกันนะเงินทั้งหมดทั้งมวลที่กูยืมมึงไปอ่ะรวมๆแล้วยังไม่ถึง200,000หลายแสนอะไรอ่ะไม่มีหรอกนะ วันนี้ที่กูมา ก็คือตั้งใจเอาเงินมาคืนให้มึง ในนี้ มีเงินอยู่ทั้งหมด200,000ส่วนที่เกินมาถือว่าเป็นดอกเบี้ย ส่วนพี่อ่ะเงินของพี่ไม่เกี่ยวอะไรกับผมผมรับผิดชอบไม่ไหวหรอกนะพี่ไม่ต้องมาหาผม
พี่ตี skill ทวงตังค์ของพี่อะสุดยอดจริงๆเลย
ไอ้เจ คำว่าเพื่อนแท้สองคำเนี้ย ใครอ่ะก็พูดได้ แต่จะให้เป็นจริงๆอ่ะ มันไม่ง่ายเลยสนิท
ไอ้เจ ไอ้เพื่อนรักถ้ามึงมีปัญหากูอ่ะอยู่ข้างมึงแน่นอน คุณพี่เงินของพี่อ่ะมันไม่เกี่ยวอะไรกับผมแต่ถ้าเป็นเรื่องของเพื่อนผมอ่ะเกี่ยวกับผมแน่นอนเงินในบัญชีเนี้ย มีอยู่1 ล้านพอดีรหัสบัตรอ่ะ16 ตัวมึงเอาไปใช้ก่อนและมึงจำไว้นะไม่ว่าเมื่อไหร่อ่ะเพื่อนแท้อย่างกูอ่ะอยู่ข้างมึงเสมอ
เดี๋ยวก่อนน้องชาย ไอ้เจ พี่บอกแล้วใช่ไหมว่าคบเพื่อนอ่ะอย่าดูที่ภายนอกอุปสรรคจะทำให้เราเห็นอ่ะท่าแท้ของคน เพื่อนมึงคนนี้ คือเพื่อนแท้
ท็อปกูขอโทษมึงนะเว้ยที่เข้าใจมึงผิดอ่ะขอบคุณมากที่มึงเป็นเพื่อนแท้ของกู
ถ้าชอบคลิปของเรา กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ